สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Ulanzi พี ที ศูนย์ สอง นะครับ เป็นตัวต่อที่สามารถต่อไฟแล้วก็ต่อกับไมค์นะครับ Boya นะครับ เรามาดูอุปกรณ์กันนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ โค้ดรหัส พี ที ศูนย์ สอง นะครับ แกะกันพร้อมกันเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็สั่งมาจาก Shopee เหมือนกันนะครับอุปกรณ์น่าจะเป็นเหล็กนะครับ นี่ครับ เป็นเหล็กนะครับ เราก็จะมาพ่วงกับตัว เอส ที ศูนย์ สอง ครับ ตัวนี้ครับ ก็ใส่อย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนล็อก อย่างนี้ครับก็ฝั่งนี้ก็จะต่อไฟ ฝั่งนี้ก็อาจจะต่อในส่วนเรื่องของไมค์ได้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าผมจะต่อให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็น Ulanzi วี แอล สี่เก้า นะครับ ก็จะต่ออย่างนี้ครับ แล้วก็ล็อกครับ ปึ๊บ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นในส่วนเรื่องของไมค์ Boya บี วาย เอ็ม เอ็ม วัน นะครับ แล้วก็ต่ออย่างนี้นะครับ ก็เสียบเข้าอย่างนี้ครับ นี่ครับ ก็เป็นอุปกรณ์ครบเซตอย่างนี้ครับ
ก็จะประมาณนี้
เดินไลฟ์สดหรือเดินถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปทำลง YouTube นะครับ สำหรับมือใหม่ก็จะต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็คือ พี ที ศูนย์ สอง นะครับ เป็นตัวเชื่อมต่อของ เอส ที ศูนย์ สอง คือตัวนี้นะครับ สามารถหาซื้อใน Shopee ได้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์พวกตระกูล Ulanzi ต่างๆนะครับ หวังว่าเพื่อนๆก็จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ เพื่อไปปรับใช้ในส่วนเรื่องของการทำคลิปนะครับก็ทำการไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไม่ต้องซื้อกล้องในราคาแพงเราก็ใช้มือถือไลฟ์สดได้ครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง เสร่อ Channel สอง ของผมด้วยนะครับ จะมีคลิปที่มารีวิวอุปกรณ์ต่างๆ ในการไลฟ์สดต่างๆ และก็อุปกรณ์ที่ใช้กับสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับ ก็คลิปถัดๆไปก็จะหาอุปกรณ์ต่างๆมารีวิวกันอีกครั้งนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เพื่อนนะครับ